เชื่อว่าหลายๆท่านคงคุ้นเคยกับคำคำว่าโครงการแกล้งดิน แต่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าโครงการนี้คือโครงการเกี่ยวกับเรื่องอะไร วันนี้จิตอาสาพระมหากรุณาธิคุณจะมาพูดให้ทุกท่านไขกระจ่างเกี่ยวกับโครงการแกล้งดินกันครับ โครงการแกล้งดินเป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยจะทำเพื่อแก้ไขปัญหาดินมีความเป็นกรดสูง หรือที่เราเรียกกันว่าดินเปรี้ยวครับ ซึ่งสาเหตุเกิดจากดินพรุที่เป็นดินที่เกิดการทับถมของซากพืชซากสัตว์อยู่ในเลนใต้น้ำ เมื่อน้ำลดจนถึงชั้นดินพรุที่มีสารประกอบจำพวกไพไรต์จะทำปฏิกิริยากับอากาศทำให้เกิดเป็นสารประกอบกำมะถันซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรด จึงเกิดภาวะดินเปรี้ยวขึ้น พระองค์ทรงคิดวิธีแก้ปัญหานี้ขึ้นโดยการเปิดน้ำให้ท่วมพื้นที่เพื่อดึงสารประกอบไพไรต์ออกมาจากเนื้อดิน แล้วทำการปล่อยน้ำออกเพื่อให้ไพไรต์ทำปฏิกิริยากับอากาศเปลี่ยนสภาพเป็นกรด ทำอย่างนี้ซ้ำกัน สามถึงสี่ ครั้งต่อปี จะทำให้ความเข้มข้นของกรดในดินเจือจางลง จากนั้นก็ทำการใส่ปูนขาวหรือปูนมานที่มีฤทธิ์เป็นด่างตรงข้ามกับกรด ทำให้ดินปรับสภาพเป็นกลางกลับมาเหมาะแก่การเพาะปลูกพืชอีกครั้งครับ